สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มือนี้ มารับบท อ่าน โลกาพี่น้องมานี่โลกา ว่าสิมาจ้างโลรับจ้างโลกาเพิ่นล่ะ เพิ่นว่ามีเงินจ้างว่าซั่นพี่น้อง ก็เลยสิได้มาซอยซื่อๆ <laughs> ว่า บ่มีอันนั้น เงินจ้างดอกครูพะนะ มาซอยข่อยโลดว่าซั่นก็สิได้ซอยเพิ่นตัวพี่น้องก็เป็นสภาพนี้ ก็สิได้ซอยซะก่อนล่ะ
ก็ซอยจะนอกบ่ซอยจังได
เหลือแต่ว่าสิมารับจ้างลูกกาอย่างดีพี่น้องจักว่าลูกเป็นบ่ลูกเป็นพี่น้องเอ้ย
คันครูบ่มาก็บ่แล้วเด้อจ้า
สิ นั่นแล้ว
อืมคันครูบ่มาก็บ่แล้ว
สิได้ลองเบิ่งตัวพี่น้องเป็นจังไดก็ได้
โชคดีครูมาซอยเนาะจ้า
แต่ว่าบ่มีเงินอันบ่มีเงินจ้างพุ่นนะพี่น้อง ผู้ใดว่างผู้ใดบ่มีเวียกก็ มาโลกาดำหน้าซอยกันเด้อพี่น้องเด้อนี่แต่ปกตินี่เพิ่นนั่นจักบาทนี่เพิ่นนั่น
สองหา วันละสองร้อย
ไอ้เอ็น วันละสองร้อยห้าสิบ ปาดบัดนี้โลกานี่เพิ่นเอามัดละเท่าใด
บ่เคยจ้างจักเที่ยแม่คุณครู
แม่นบ่ บัดนี้คือได้ยินว่าวันละห้าบาทแม่นอยู่ติฮอดปานนั้นติ
วันละห้าบาทเท่ากัน นั่นตัวซื้อด้วย
โอ้เฮาซื้อเพิ่น
แม่น
แต่ว่าไปรับจ้างนี่ก็สิบ่สองบาทนี่ติเหรอ
สองบาท
เนาะประมาณนี้แหละเนาะ
สองบาทนี่ล่ะ
โอ้บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้องจังซี่แหละพี่น้องเกิดเป็นลูกชาวนาเป็นบ่เป็นก็ต้องเฮ็ดต้องหัดคันเฮาบ่หัดก็บ่เป็นครับพี่น้อง แต่ว่าบางคนมองไกลนี่ว่าอู้ เบิ่งแล้วเป็นแต่บ่เป็นดอกเป็นแต่เฮ็ดบ่เป็นดอกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เป็นดอกพี่น้องพี่น้องคิดคิดถูกแล้วพี่น้องเขาเฮ็ดบ่เป็นอีหลี
เก่งเก่ง
<laughs> จักสิเป็นจังได๋พี่น้องก็ที่ใดสิรอเบิ่งว่า สิมาดำสิมาโลกาสิเป็นจังได๋สิคือบ่นะครับพี่น้อง เนี่ยใครเนี่ยอันนี้เป็นนาโคกเพิ่นครับพี่น้องนาโคกก็เลยว่าโอ้มาว่าสิมาตั้งใจว่าสิมา รับจ้างผมได้บ่มีเงินจ้างว่าซั่นก็เลยสิได้ซอยเพิ่นตัวไปนี่พี่น้องได้มาแล้วเอาเป็นบ่เป็นกะลองเบิ่งเอาพี่น้อง จังได๋ก็ลองเบิ่ง
ผู้ไก่ใจดีเนาะ
เดี๋ยวสิอ่า ลองลูกเบิ่ง ผู้ทายกับทายหันมาเบิ่งเห็น คนทายบ่บู้ลูกเป็นบ่บู้ โอ้กล้ากับลูกดีอยู่พี่น้องเบิ่งเนี่ย เออ ลุกไว้ลุกไว้แล้วจังเตะเอาที่หลังสิมันบ่
แม่ลงไปรถ ลงไปดอกขันเตะให้ดอก
มาเด้อพี่น้องเด้อมาลกกาซอยกัน หัดเฮ็ดไปแหละพี่น้องบ่เฮ็ดก็บ่เป็น บ่หัดก็บ่เป็น
ตาบ่เป็นคือโลกไว้แท้เนาะ
นี่แล้วก็เฮ็ดไปเพราะจังซี่แล้ว
โอ้ยเก่งกว่าเจ้าของหุ่นยนต์เนี่ย
บ่ได้ดำนาบ่ได้ลกกาดูแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่า ส่วนมากเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่บ้านเนาะซุมื้อนี่เนาะยายเนาะ
วาน แม่นแม่นปีนี้มันฝนดี ฝนดีวานบ่ได้
แล้วก็คนมาเฮ็ดง่ายๆบ่ถ่า หาฟ้าถ่าฝน ฮอดเวลาก็นำเลย
นั่นเลย
มาทางหลังเพกี้มันสิเห็น
โอ้ยมื้อนี้แล้วแท้แล้วเนาะ มีคนมาช่วย
จอมแจมจอมแจมน้ำ
เออมาทางนี้ละ กล้ากับลูกง่ายอยู่แค่เนี้ยอยู่พี่น้อง อันกล้าลูกยากนี่มันคัก ก็ได้บ่ายอยู่ แต่หลายคนก็สิตกใจได้ว่าป๊าด บ่เสียว่าครูไก่แล้วสิโลกาเป็นว่าติ
ขอโทษเก่งที่ยังเห็นไหม เรื่องหัว
แต่ข่อยก็ยังบ่เสียเจ้าของเด้พี่น้อง
<laughs> พูน
ใส่แล้วเปลี่ยนตัวอย่างละ
คอยหัดคอยเฮ็ดไปก็สิเป็นแหล้วเนาะ โอ้บรรยากาศจังซี่ คิดพ้อแต่เป็น เด็กน้อยตะกี้ เลิกโรงเรียนแล้ว เสาร์อาทิตย์ วันศุกร์ก็ไปนอนนาพู้นแหล้ว ไปหารับจ้างพร้อมพู้นแหล้วตะกี้ ที่แม่เราซักเสียซักผ้าไว้ท่าดิ เสาร์อาทิตย์
อืม โอเค
ไปหารับจ้าง ว่าได้ไปอยู่หมอลำแล้วบ่ได้ไปจักเที่ย ปิดเทอมกับ ปิดวงกับพักกับพ่อ มาจอดมาเจ็ด บ่ได้หายใจ
นี่คือโชคดีแถวนี้ครูมาโลกาซอย มะเขือเทศ
พูน เตกา
เอ๋พร้อมรถ
อืม
จังไง พอมา อู้การลูกง่ายที่แบบตะมันแล้วนี่ไหมว่าสมพอเรามาจ้างคนละพี่น้อง โลกง่าย คอยเฮ็ดเอาก็แล้ว
ก็ค่อยเฮ็ดเอาละครูเอ้ยบ่มีเงินเนาะ
กล้าก็งามพร้อม คอยเฮ็ดเอาก็ได้บ่หาแต่จ้าง
กล้าเขาหยังคือบ่ถามเนี่ย
ถ้าเป็นผมผมก็บ่จ้างเด้นี่ กล้าลูกง่าย
กล้าอีเตี้ยเนาะมันอีเตี้ย
นี่ไง
โลกาไว้
ข่อยบ่
ร้องกับบ่รู้เด้อพี่น้อง
เตะดอกข่อยย้านเขาล้มข่อยก็เตะใส่โต๊ะเอาก็ได้ดอก
ลูกกาดำหน้าแล้วกะ ที่เขาไปซ้อมเต้นตัวบัด
ตีใส่โต๊ะเอาข่อย
เวลาทำงานหาเงินหาคำต่อตัวพี่น้องเอ้ย ชีวิตคน หมดสิ้นก็ต้องดิ้นกันไป พี่น้องอยู่เทิงอยู่เมียงนอกเมียงหน้าเห็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮาสิก็สิคิดฮอดบ้านเฮาอยู่เด้เนาะ ไปหาเงินอยู่ ต่างบ้านนี่ได ลงไปเรื่อยๆเบิ่งพี่น้องสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศอีก นี่
ไปเตะใส่ขา
ผลงานพี่น้อง สะไว้เนี่ย ป้าสัวสิได้เป็นเขาแต่ละเม็ดมันเป็นธรรมดาตัวนี้
เมื่อยเล่นบ่
แต่ผู้ยืนถ่ายคลิปให้อยู่บัดนี้ก็ยืนขาสั่นดิกๆอยู่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นธรรมดา
ธรรมดาดิ
เออ ลูกกา
นี่ก็เตะเส้นนี้แล้ว
เอาเกดได้ไหมจับให้เบิ่งอีกก่อนเนาะเดี๋ยวสิ ลองมัดเบิ่งนี่แล้วเป็นตะมัดง่ายแต่มัดจังไดมัดกา
มัดรู้
มัดเบิ่งดู
มัดเบิ่งดูสิ
ลุกแล้วก็มัดพร้อมติ อันนี้เตะไปนี่
บ่ เออเตะตีเส้นละ เอ้ามันหยังล่ะมดกัดติ
หมดกัดเพราะว่ามาเบิ่ง
นั่งเบิ่งจนเพลิน
มาเบิ่งลูกกา
มดกัดได้สิล่ะได้ยินเสียงหมาซะแล้ว
ปัดพ่อกับ บัด ปัดพ่อกับแม่ลูกเบิดมือบ่มาให้กำลังใจเด้
บ่บ่บ่เห็นคุณครูมาแล้วฟ้าวแล่นลงมา
มาอย่างเนาะสิว่าติพุ่นเนาะ
ผมคิดว่าไผมา ผู้ใดแบบนี้ล่ะ เป็น
บ้านผู้ใดมาบัดเบิ่งแท้ๆจักผู้ใด
จากไผบ่บ่รู้ซ้ำ
อืม
เห็นนั่นเห็นนั่น พ่อโจอั่นสิแสดงหนังว่าติสิเฮ็ดหนังว่าติ
โอ้เสียงหนังจะว่าเพิ่นได้ขายแล้วยายเอ้ย
นั่นล่ะบัดนี้นี่อั่น
วันนี้บ่ค่อยไปเบิ่ง
เอ้ยอั่นบัดนี้นี่ล่ะไอ้ใกล้สิได้ไปแสดงหนังนำเพิ่นว่าสิดอก
แย่แล้ว